อืมอืม อือ อือเออมีเดียวนะมาอือนะมา อืม
ตุ้ม
อือ เอออืออืม
วู ตุ้ม
อือหมดแล้วนะ ไปเราไป
นี่ เราไปอุ้ยน้ำอะไรมันหกตรงนี้เนี่ย
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่า ที่เขาใส่ซุ้มตะกี้มันเจ๊ง เจ๊งเจ๊งเดี๋ยวนี้ลูกพูดน้ำมันหกอ่ะ
โอ้ยัง
ไม่ใช่แบบนี้คือน้ำของกระบะแล้วก็กระบะ
โอ้ สวย
ตั้งน้ำได้
ปังปังโอ้เอาไปให้พ่อดูสิพ่อปังปังเอาไปเออเอาไปให้พ่อดูสิ
เอาไปให้พี่ตีดูหน่อยสวยไหม
นะโอ้สวยๆค่ะ
ขา อะไรตกขาพี่
นี่เขาใส่ฟอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดในห้องเลยนะ ลูกบอกนะมันสูงมากเลยนะพี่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 
พี่ปี้
ป๊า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  แม่ เนี่ยพี่จีมานี่ลูกอ่ะดีใจมากเลยอ่ะ
โอ้พี่จีมานี่ลูกดีใจมากเลย
ถ้าพี่จีมาลูกดีใจมาก พี่จีมีไหม แบ่งคนละตัว แต่ว่า อะไรแตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมัน มันแตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ มันจะปุ๊บปั๊บไม่ มันชอบแตก มันชอบแตก
โอ้ตกแล้วหักหมดแล้ว
เออสร้างสูงก่อนไหม
เข้าเหอะ
มียัว มียัวเขาจะทำอะไรแม่คะ เขาแค่รักแม่เฉยๆมีสูงฟอดนี่ตูด พี่ชอบน้องพี่ชอบแซง พี่ชอบน้องชอบกดแซงด้วยเหรอ เรามาขายไปเร็วเรามาขายสูงฟอดตรงนี้กันไป ใครอยากวันไหนก็เลื่อนได้ อ๋อเราขายสูงฟอดที่นี่นะ นี่เราขายสูงฟอดนะ โอ้โหสูงจะล้มเนี่ย นะ
เออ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 อืมเออหมดหรือยังคะหมดยังคะอือหมดหรือยังอืมหมดหรือยังคะเออหมดยังหมดยังคะอืมเก่งหมดยังคะไปล้างได้ยังอืมโอ้โอ้
จะกินขนมเดี๋ยวลูกวิ่งไปเอา
หรือยังเสร็จยังเหม็นๆเสร็จยังเสร็จยังคะเสร็จแล้วไปล้างไหม
แม่กินขนม
ล้างอืมล้างก็ลุกขึ้นเลยได้ไหมแบ่งแบ่ง <laughs> อร่อยไหมคะอร่อยโอ้ Cov nuav mas txawj noj nqog huv cov nuav. Qab kawg ha. Yus txawj muab nti rau kuv lub tais. Tiag.
เสือป่องตรงหา
Txhob raws lab kuv laib mas kuv.